วิธีการออกจากโปรแกรมนะครับ เวลาพี่ก็ต้องสังเกตตรงมุมนี้นะครับ พิมพ์คำว่าเปลี่ยนภาษาที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าออกนะครับ ออกแล้วก็ 1 นะครับ กด Ctrl Enter โทษทีครับ น่าจะไม่มีคำว่า 1 กดพอพิมพ์คำว่าออกแล้ว เราก็กด Ctrl แช่ แล้วก็กด Enter นะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะออกมาเป็นหน้าเดสก์ท็อปอย่างนี้ ในกรณีที่พี่จะเปลี่ยนจอทีวีแล้วเราต้องเซตความละเอียดของตัวเครื่องกับทีวีให้มันตรงกันนะครับ เราก็ใช้เมาส์นะครับ เมาส์นะครับ มาตรงเดสก์ท็อปว่างๆนะครับ มาตรงเดสก์ท็อป รู้สึกว่าเมาส์เราก็จะไม่ค่อยเดินเหมือนกัน แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ในเมื่อเมาส์เรามาแล้วนะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกจากตัวข้างล่างนะครับ ปรับสเกลนะครับ ตัวบรรทัดที่ 3 แล้วก็คลิกซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ พอคลิกเสร็จปั๊บ เราก็เปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นนะฮะ เราเปลี่ยน resolution ของตัวจอครับ ให้เป็น 1024 768 ให้เปลี่ยนนะครับ พอเลือกไปเลย เลื่อนไปหา 1024 768 นะครับ 24 768 ในเมื่อได้แล้วเราก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นเขาจะถามอีกที เราก็คลิกเชงไปเลยนะครับ ซ้ำอีกที ก็ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ไอคอนมันจะใหญ่ขึ้น ก็อย่างเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรมคาราโอเกะ หลังจากนั้นเราก็ลองมาเลื่อนดู ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น เห็นไหมฮะ โอเค เป็นอันว่าจบ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรสอบถามผมตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ